ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สสวท.และสอท.ร่วมกันจัดกิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจเปิดประตูให้ SME ไทยเจาะตลาดการค้าในต่างประเทศนายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพและช่องทางการตลาดเชิงลึกสำหรับผู้ประกอบการ SME เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าสู่ตลาดจีน อินเดียและบาเรนโดยได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของตลาดทั้ง 3 ประเทศนี้ มีเป้าหมายในการช่วยเหลือเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ SME ในยุค New Normal โดยการหาช่องทางเปิดตลาดใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการให้ผ่านพ้นวิกฤตทางการค้า และส่งผลดีต่อผู้ประกอบการ SME ในระยะยาวรวมถึงการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ ภายในโครงการนี้จะมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการแบบเข้มข้นใน 3 แนวทาง เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการตลาดระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม 2564 ได้แก่การจัดสัมมนาเวิร์กช็อป กิจกรรมให้คำปรึกษาปรับปรุงภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์ กิจกรรมจับคู่ธุรกิจหรือ online matching กับคู่ค้าในแต่ละประเทศ ได้แก่กิจกรรมจับคู่ธุรกิจตลาดอินเดีย ตลาดจีน ส่วนตลาดบาเรนจะแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรม คือ 1 เจรจาจับคู่ธุรกิจ และ 2 การทดลองจัดแสดงสินค้าที่ห้างไทยมาร์ทประเทศบาเรน ซึ่งผู้ประกอบการจะได้ทดลองจำหน่ายสินค้าจริงในประเทศเป้าหมายด้วย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นายกห่วงคนว่างงานสั่งรัฐมนตรีสุชาติดูแล ล่าสุดเตรียมตำแหน่งพื้นที่ EEC เกือบ 400,000 อัตราพร้อมจ้างนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน มีความห่วงใยคนว่างงานจากกรณีสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์เปิดเผยถึงสถานการณ์การว่างงานในไตรมาสที่ 2 ของปี 2564 ที่เกิดจากผลกระทบของโควิด -19 จึงได้มอบหมายให้ตนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับมาดูแลทันที ทั้งนี้ได้มอบหมายให้กรมการจัดหางานสำรวจความต้องการนายจ้างสถานประกอบการ โดยพบว่าพื้นที่เศรษฐกิจในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ใน 3 จังหวัด ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปัจจุบันมีความต้องการแรงงานเร่งด่วนจำนวน 31,556 อัตรา แบ่งเป็นสาขาอุตสาหกรรมการผลิต อุตสาหกรรมการขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์ อุตสาหกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์และสุขภาพ อุตสาหกรรมโลจิสติกส์และหน่วยงานราชการในพื้นที่ ซึ่งภายใน 5 ปีพื้นที่ EEC มีความต้องการแรงงานเกือบ 400,000 อัตรา ซึ่งพร้อมจ้างงานตั้งแต่วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ถึงระดับประถมศึกษา ตามอัตราค่าแรงที่ตกลงกันได้โดยไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ทั้งนี้ยังมีสวัสดิการและเบี้ยขยันอีกด้วยทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า กรมการจัดหางานได้เตรียมช่องทางการให้บริการคนหางาน คนว่างงานและทุกคนที่ต้องการมีงานทำผ่านทางออนไลน์ โดยผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ที่ smartjob.doe.go.th หรือไทยมีงานทำ .com ซึ่งระบบของกรมการจัดหางานจะแมทชิ่งระหว่างผู้สมัครงานและสถานประกอบการ โดยแนะนำงานที่ตรงกับความต้องการให้ผู้สมัครพิจารณา นอกจากนี้กรมการจัดหางานยังมีการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ และกองทุนสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้าน ที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อกู้ยืม ไปซื้อวัตถุดิบโดยไม่คิดดอกเบี้ย รวมทั้งทางเลือกให้ผู้ว่างงาน แรงงานคืนถิ่นที่สนใจยกระดับทักษะฝีมือแรงงาน Upskill Reskill กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งบูรณาการร่วมกับกรมการจัดหางาน ในการส่งเสริมการมีงานทำให้กับคนไทย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ผลงานนวัตกรรมมทรอีสานได้รับเลือกให้เป็นแบบอย่างการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะในงาน Smart Agro Machinery DI Prom 2021
เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 คณาจารย์มทรอีสานส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกิจกรรมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะประจำปี 2564 หรือ Smart Agro Machinery ID POM 2021 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้โครงการการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมแบบครบวงจร โดยมีนายณัฐพล รังสิตพล อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นประธานในงาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อยกระดับและพัฒนาแบบอย่างการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ สู่การเป็นธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะอย่างมืออาชีพ และสามารถต่อยอดการพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมของประเทศก่อให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะสู่ท้องถิ่น ผ่านเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญของสถาบันการศึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญภาคเอกชน ทั้งนี้ผลงานของคณาจารย์มทรอีสานได้รับคัดเลือกให้เป็น 2 ทีมใน 20 ทีมที่ได้รับเกียรติบัตรถือเป็นแบบอย่างการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ ซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกว่า 115 ทีม สำหรับผลงานของมทรอีสานซึ่งได้รับรางวัลได้แก่ผลงานการปรับปรุงโรงเรือนพลังงานแสงอาทิตย์ให้มีความอัจฉริยะ ซึ่งได้ดำเนินการกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรบ้านบางควายลุย โดยมีอาจารย์ดร.สวิตรีประภาการ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ อาจารย์ดร.ณัฐพงศ์ประภาการ อาจารย์จากโครงการจัดตั้งคณะวิศวกรรมการเกษตร สถาบันสหสรรพศาสตร์ อาจารย์สลิสาเจริญสุข ดร.ปัญญาหันตุลา และนายธราวุฒิบุญน้อม เป็นผู้ดำเนินงานและผลงานแม่พิมพ์สบู่สำหรับการผลิตสบู่น้ำส้มควันไม้ ซึ่งดำเนินการกับกลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านหนองปลาไหล โดยมีอาจารย์ดร.วารีศรีสอน อาจารย์ดร.คณิษฐาชัยบัณฑิต อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ อาจารย์ดร.ทิตินันท์ป้องนาม อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็นผู้ดำเนินงาน วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน
ผู้ว่าแบงก์ชาติชี้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้าโควิดกระทบแรงแต่ภาพรวมแข็งแกร่งรับความผันผวนได้นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.กล่าวในงาน Thailand Focus 2021 ที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีความรุนแรงทำให้การฟื้นตัวค่อนข้างช้าและยังมีความไม่แน่นอนโดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ยังไม่สามารถกลับมาตามที่คาดไว้ได้ทำให้ภาคบริการยังไม่ฟื้นตัวแม้ว่าการส่งออกจะขยายตัวกลับมาในระดับก่อนการเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจไทยมีความยืดหยุ่นและมีความเสี่ยงในด้านต่ำค่อนข้างจำกัดโดยมีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งทั้งทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ในระดับสูงหนี้ต่างๆของประเทศยังอยู่ในระดับต่ำขณะที่ภาคธุรกิจธนาคารยังมีความเข้มแข็งสามารถรองรับผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตได้รวมทั้งฐานะการคลังที่มีหนี้สาธารณะในระดับที่ยอมรับได้และต้นทุนทางการเงินยังอยู่ในระดับต่ำจึงยังมีช่องทางสำหรับการใช้มาตรการทางการคลังเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะหอการค้าเสนอแนวทางเปิดเมืองปลอดภัยใช้ Digital Health Plus ช่วยคุมการเปิดธุรกิจนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าหอการค้าไทยและคณะทำงานกลุ่มมาตรการสำหรับการกลับมาเปิดธุรกิจใหม่สรุปข้อเสนอเปิดเมืองปลอดภัยเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันคือการผ่อนคลายให้กิจการและธุรกิจสามารถกลับมาดำเนินการได้ควรพิจารณาจากความพร้อมของพื้นที่และลักษณะของกิจการซึ่งสามารถใช้ข้อมูลในปัจจุบันเป็นตัวกำหนดความเสี่ยงของพื้นที่ใหม่แทนการพิจารณาจากจำนวนผู้ติดเชื้อเพียงอย่างเดียวโดยสามารถพิจารณาจากความครอบคลุมของการฉีดวัคซีนขีดความสามารถทางสาธารณสุขและสัดส่วนการเสียชีวิตต่อผู้ติดเชื้อด้านนายกลินสารสินประธานอาวุโสหอการค้าไทยในฐานะประธานคณะทำงานกลุ่มมาตรการสำหรับการกลับมาเปิดธุรกิจใหม่กล่าวว่าควรมีการพิจารณาให้กิจกรรมบางประเภทกลับมาจัดได้แต่ต้องประเมินและจัดลำดับความเสี่ยงของกิจกรรมกระบวนการป้องกันและกระบวนการรักษาความสะอาดเพื่อให้เป็นมาตรฐานที่ยอมรับได้รวมทั้งให้ธุรกิจเดินหน้าได้และต้องมีมาตรการเพิ่มเติมตรวจเรื่องความปลอดภัยทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการโดยใช้ Digital Health Pass มาช่วยดำเนินการควบคุมการเปิดดำเนินการและการใช้บริการทั้งนี้ระบบ Digital Health Plus สามารถนำมาใช้เพื่อตรวจสอบประวัติการได้รับวัคซีนหรือผลการทดสอบ Rapid Test ของประชาชนผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการโดยเชื่อมข้อมูลกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อยืนยันและคัดแยกว่าประชาชนนั้นไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบที่มีอยู่ซึ่งสามารถแบ่งเป็น3ส่วนได้แก่ผู้ออกเอกสารรับรองเป็นข้อมูลจากส่วนกลางที่ระบุข้อมูลทั้งข้อมูลการฉีดวัคซีนหรือผลการตรวจ ATK ที่จะเชื่อมโยงกับระบบปัจจุบันที่มีอยู่ได้ซึ่งฐานข้อมูลสามารถแยกกันเก็บได้ผู้ตรวจสอบคุณสมบัติในการเข้าสถานที่เจ้าของสถานประกอบการเป็นคนตรวจสอบก่อนให้เข้ามาในสถานประกอบการโดยต้องกำหนดมาตรการและเงื่อนไขในการเข้าสถานที่เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อโดยภาครัฐควรออกแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนออกมาและประชาชนหรือบุคคลที่ขอเข้ารับบริการจากสถานที่ข้อมูลของแต่ละคนที่จะต้องนำระบบสมาร์ทโฟนหรือ QR Code ซึ่งสามารถสั่งพิมพ์ออกมาได้และเชื่อมข้อมูลแสดงข้อมูลเฉพาะว่าผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะศบค.คลายล็อกนั่งกินอาหารในร้านได้ 50% เปิดห้างสรรพสินค้าร้านเสริมสวยนวดฝ่าเท้าสวนสาธารณะคง 29 จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเดินทางได้หากจำเป็นมีผล 1 กันยายนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครั้งที่ 13 ปี 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พิจารณาให้ความเห็นชอบผ่อนคลายมาตรการต่างๆตามที่สปก.สบค.เสนอโดยที่ประชุมเห็นชอบมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้มประกอบด้วย 1. ร้านอาหารที่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศหรือเปิดแอร์อนุญาตนั่งรับประทานในร้านได้คิดเป็น 50% ของจำนวนที่นั่งในร้าน 2. ร้านอาหารที่ไม่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศหรือไม่เปิดแอร์นั่งได้ 75% ของจำนวนที่นั่งในร้านทั้งนี้การเปิดให้ประชาชนนั่งรับประทานอาหารในร้านจะต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนอกจากนี้ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบการอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายกับร้านสะดวกซื้อให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยผู้ให้บริการจะต้องได้รับวัคซีน 2 เข็มแล้วและจะต้องมีการตรวจคัดกรองด้วยชุด ATK เป็นระยะและมีมาตรการคุมเข้มผู้เข้าใช้บริการขณะที่ร้านเสริมสวยหรือตัดผมร้านนวดเปิดได้ตามปกติแต่นวดได้เฉพาะฝ่าเท้านอกจากนี้สวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายที่เป็นพื้นที่โล่งแจ้งยกเว้นฟิตเนสและอาคารในสถานศึกษาเปิดได้ตามปกติแต่ให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณายังคงจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม 29 จังหวัดแต่ใช้มาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลผ่อนคลายให้ประชาชนสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นเท่านั้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สภาพัฒน์รับโควิด -19 ระลอกใหม่กระทบแรงงานไทยว่างงาน 7.3 แสนคน Work from home ลูกจ้างเอกชนรอดแค่ร้อยละ 5.5 อาชีพอิสระ 7.3 ล้านคนเดือดร้อน นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแถลงถึงภาวะสังคมไทยไตรมาส 2 ของปี 2564 โดยพบสถานการณ์ด้านแรงงานปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยแต่ยังได้รับผลกระทบหากเทียบกับช่วงเวลาปกติการจ้างงานเพิ่มขึ้นทั้งในภาคเกษตรกรรมและนอกภาคเกษตรกรรมแต่อัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับสูงพบว่าไตรมาส 2 ของปี 2564 การจ้างงานเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.0 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแบ่งเป็นการจ้างงานภาคเกษตรกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.4 การจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.8 โดยสาขาที่มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นได้แก่สาขาก่อสร้างสาขาโรงแรมภัตตาคารสาขาการขนส่งเก็บสินค้ามีการขยายตัวร้อยละ 5.1 5.4 และ 7.1 ตามลำดับส่วนสาขาการผลิตและการขายส่งขายปลีกการจ้างงานหดตัวร้อยละ 2.2 และ 1.4 ตามลำดับทั้งนี้การจ้างงานที่หดตัวในสาขาการผลิตซึ่งใช้แรงงานเข้มข้นเป็นหลักขณะที่สาขาการผลิตเพื่อการส่งออกมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นต่อเนื่องการว่างงานยังอยู่ในระดับสูงจากผลกระทบของโควิด -19 ระลอกใหม่ตั้งแต่เมษายน 2564 โดยอัตราการว่างงานอยู่ที่ร้อยละ 1.89 คิดเป็นผู้ว่างงาน 7.3 แสนคน สภาพัฒน์ยอมรับว่าโควิด -19 ส่งผลต่อการหารายได้ของแรงงานกรณีที่รัฐบาลประกาศมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงและมีแนวโน้มจะลดลงมากกว่าการระบาดในปี 2563 โดยเฉพาะแรงงานในกลุ่มที่ไม่สามารถทำงานที่บ้านได้ทั้งนี้ลูกจ้างภาคเอกชนที่สามารถทำงานที่บ้านได้ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดมีเพียงร้อยละ 5.5 หรือมีจำนวน 0.56 ล้านคนจาก 10.2 ล้านคนเท่านั้นมีกลุ่มผู้ประกอบการอาชีพอิสระ 7.3 ล้านคนที่จะได้รับผลกระทบ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ โรงพยาบาลสนามราชานุกูลพร้อมให้บริการรองรับดูแลผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มเด็กพิเศษและครอบครัวพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครได้ร่วมกับสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตจัดตั้งโรงพยาบาลสนามราชานุกูลเพื่อเด็กพิเศษและครอบครัวเพื่อเป็นสถานที่รองรับและดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่เป็นเด็กพิเศษประเภทที่ 5 6 และ 7 ได้แก่เด็กที่มีความพิการทางสติปัญญาออทิสติกสมาธิสั้นและบกพร่องการเรียนรู้อายุ 2-25 ปีที่สามารถสื่อสารได้เข้าใจพร้อมสมาชิกในครอบครัวที่อายุไม่เกิน 60 ปีที่ติดเชื้อโควิด -19 มีผลการตรวจหาเชื้อด้วย ATK เป็นบวกแต่ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยคือผู้ป่วยสีเขียวและสามารถดูแลเด็กได้โดยโรงพยาบาลสนามราชานุกูลตั้งอยู่ในพื้นที่สถาบันราชานุกูลใช้สถานที่บริเวณอาคารโรงเรียนราชานุกูลและอาคารม่วงนพรัตน์เบื้องต้นขณะนี้เปิดให้บริการผู้ป่วยสีเขียว 50 เตียงและจะเปิดรองรับผู้ป่วยสีเหลืองอีก 40 เตียงภายในสิ้นเดือนนี้รวมสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 90 เตียงซึ่งสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลรักษาร่วมกับสถาบันเด็กแห่งชาติมหาราชินีและโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์โดยมีทีมสนับสนุนจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นกุมารแพทย์อายุรแพทย์พยาบาลทีมวิชาชีพและเจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยเพื่อให้ใช้ติดตามอาการเด็กพิเศษอย่างใกล้ชิดผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือหรือประสานส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 เด็กพิเศษเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามราชานุกูลสามารถติดต่อได้ที่สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครหมายเลขโทรศัพท์ 097 078 0696 กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 084 107 8129 และสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย 065 885 0584 ตลอด 24 ชั่วโมง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเตรียมความพร้อมเปิดเมือง 1 กันยายนนี้ชูมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดนายยนต์โภคทรัพย์ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยกล่าวว่า ตามที่สมาคมผู้ค้าปลีกไทยได้หารือร่วมกับคณะกรรมการกลุ่มการค้าปลีกและบริการหอการค้าไทยเพื่อเตรียมเปิดธุรกิจอย่างปลอดภัยเป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขโดยได้พิจารณามาตรการเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นศบคพิจารณาทำให้เปิดเมืองได้อย่างปลอดภัยสมาคมผู้ค้าปลีกไทยจึงขอนำเสนอมาตรการผ่อนผันเร่งด่วนให้ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์และร้านค้าต่างๆสามารถเปิดบริการแก่ประชาชนได้เป็นปกติตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 โดยมีเงื่อนไขและเกณฑ์ในการปฏิบัติเข้มข้นคือการคัดกรองพนักงานโดยแพลตฟอร์มไทยเซฟไทยทุกวันหากพบว่ามีอุณหภูมิเกินกว่าที่กำหนดและมีความเสี่ยงในการได้รับเชื้อให้ตรวจด้วย ATK ทันทีให้ร้านค้าประเมินตนเองตามหลักเกณฑ์ของไทย Stop COVID Plus ทุกเดือนและติดใบรับรอง Certificate ในบริเวณที่เจ้าหน้าที่และผู้รับบริการสามารถสแกน QR Code เพื่อตรวจสอบได้ผู้เข้ามาใช้บริการต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT พร้อมคัดกรองด้วยตนเองผ่านไทยเซฟไทยและแสดงให้ผู้รับบริการก่อนเข้าสถานประกอบการควบคุมจำนวนพนักงานและลูกค้า1คนต่อ5ตารางเมตรในสถานประกอบการกำหนดให้มีการจองเข้ารับบริการผ่านทางแอปพลิเคชันหรือโทรศัพท์หรือรับบัตรคิวล่วงหน้าในทุกธุรกิจของการบริการเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสสูงอย่างน้อยทุก1ชั่วโมงตรวจวัดค่าปริมาณคลอรีนในน้ำคงเหลือไม่ต่ำกว่า 0.5 ppm ในช่วงก่อนเปิดห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์และร้านค้าต่างๆ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อนามัยโพลชี้ประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดร้อยละ 26.8 ไม่สวมหน้ากากและสวมหน้ากากผิดวิธี นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าโรคติดเชื้อโควิด -19 สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วผ่านละอองน้ำมูกน้ำลายเวลาไอหรือจามแต่ถ้าทุกคนสวมหน้ากากป้องกันจะสามารถลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อทั้งตนเองและผู้อื่นได้ซึ่งจากผลสำรวจของอนามัยโพลประเด็นพฤติกรรมการป้องกันโรคโควิด -19 ของประชาชนตามหลัก DMHTT และการสังเกตเห็นคนในชุมชนระแวกที่พักสวมหน้ากากเมื่อออกนอกบ้านณวันที่ 19 กรกฎาคมถึง 20 สิงหาคม 2564 จำนวนผู้ตอบแบบสอบถาม 6,087 คนพบว่าพฤติกรรมการป้องกันโรคที่ประชาชนปฏิบัติได้มากที่สุดคือการสวมหน้ากากตลอดเวลาในที่สาธารณะร้อยละ 98.1 รองลงมาคือล้างมือเป็นประจำร้อยละ 94.3 รักษาระยะห่างร้อยละ 91.7 ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ต่างๆร้อยละ 91 และสแกนไทยชนะร้อยละ 64.4 ตามลำดับแต่ผลโพลประเด็นการสังเกตคนในชุมชนระแวกที่พักสวมหน้ากากเมื่อออกนอกบ้านยังได้สะท้อนให้เห็นอีกด้านหนึ่งว่าประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดนั้นพบเห็นผู้สวมใส่หน้ากากและสวมถูกต้องร้อยละ 73.2 ขณะที่ร้อยละ 26.8 ยังสวมหน้ากากกันน้อยและสวมไม่ถูกต้องกรมอนามัยขอเน้นย้ำให้ประชาชนสวมหน้ากากตลอดเวลาและสวมให้ถูกวิธีเพื่อป้องกันการติดและแพร่เชื้อโดยสวมให้ปิดจมูกปากคางกระชับกับใบหน้าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องและเป็นวงกว้างเมื่ออยู่ภายในบ้านเวลาทำกิจกรรมใกล้ชิดกับสมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะช่วงที่ดูทีวีร่วมกันพูดคุยกันอยู่ในห้องปรับอากาศร่วมกันอยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ตะวันออกมอบของใช้ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรสุวรรณให้กำลังใจทีมงานจิตอาสาปรับปรุงพื้นที่สถาบันวิจัยเป็นศูนย์พักคอย
วันที่ 6 สิงหาคม 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.ฤกษ์ชัย ฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารลงพื้นที่ส่งมอบอาหารว่างและเครื่องดื่ม แทนกำลังใจ ให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรสุวรรณ รวมทั้งทีมจิตอาสาเกษตรสุวรรณที่ปฏิบัติงานในภารกิจปรับปรุงพื้นที่จัดตั้งศูนย์พักคอย ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์บริการความเป็นเลิศด้านวิจัย สถานีวิจัย และฝึกอบรมเกษตรอินทรีย์ เขตพื้นที่บ่อทอง โดยมีนายปัญญาเจ่มแจ้ง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรสุวรรณ ส่วนราชการท้องถิ่น พร้อมด้วยจิตอาสาเป็นผู้รับมอบ และให้การต้อนรับทีมผู้บริหารจากมทร.ตะวันออก ความคืบหน้าด้านการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และคาดการณ์ว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนสิงหาคม 2564 นี้ จากการเร่งมือปรับปรุงเพื่อให้ทันรับมือต่อสถานการณ์ปัจจุบันที่มีจำนวนผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในเขตพื้นที่บ่อทองเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งวางแนวทางขยายเป็นโรงพยาบาลสนามในอนาคตอีกด้วย ปุณภาเหลื่อมล้ำรายงาน
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันสร้างเครื่องบินกระดาษพับในรูปแบบ New Normal องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช สร้างสรรค์กิจกรรมที่ผสานกระบวนการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการไว้ร่วมกันโดยการจัดกิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพับโดยการจัดกิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับโดยหวังว่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงศักยภาพของกระบวนการคิดที่ทำให้กระดาษแผ่นเดียวลอยอยู่บนอากาศได้นานที่สุดสำหรับการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับประจำปี 2564 จัดขึ้นในรูปแบบ New Normal มีกติกาให้ผู้ร่วมการแข่งขันสร้างสรรค์คลิปวิดีโอพับเครื่องบินกระดาษที่บินได้จริงไม่ตัดต่อความยาวคลิปวิดีโอไม่เกิน 60 วินาทีโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทตามหัวข้อคือ 1. เหินเวหาท้าจินตนาการ 2. แม่นอย่างไรให้ได้ใจคนดูสำหรับผู้ที่สนใจอยากร่วมการแข่งขันฝึกความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2564 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nsm.or.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 025779999 ต่อ 1790 ถึง 1791 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 น.กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี